ขภาพกันหน่อยแค่เป็นหวัดเฉยๆนะอย่างเช่นแบบว่าแพ้อากาศน้ำมูกไหลไอจามมันก็เกิดขึ้นได้โดยช่วงนี้ฝนตกด้วยใช่ไหมโดนฝนนิดๆหน่อยๆบางคนก็มีอาการได้แต่ไม่ได้มีแค่คนนะคะที่จามได้แพ้อากาศได้เจ้าตัวนี้ก็จาม
จริง ครับ อืม เฮ้ย
จามจามไม่หยุด
โอ้โฮ
เฮ้ย
โอ้โฮ
คุณ
ที่มีตั้งเยอะไม่นอน
นอนตรงไหน
มันนอนตรงนี้
เอาแล้วคุณจะให้น้องไปนอนตรงไหนน้องชอบเล่นน้ำ
เข้าใจ
ยังไงดีแล้วน้องโดนน้ำเยอะน้องก็เลยจึงจึงจึง
มันใกล้เกินไป
ใกล้กับน้ำหรือใกล้กับอะไร
ใกล้กับไอ้ตรงที่คลื่นมันจะสาดมาน่ะก็ขยับไปตรงโขดหินหน่อยก็ได้ถ้าจะนอนตากแดดอะ
เอาจริงๆน้องก็อยากโดนแดดด้วยโดนน้ำด้วยไปพร้อมๆกันสุดท้ายทนไม่ไหวจึง
ก็จื๋ย
จึง เดี๋ยวจามไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจริงๆนะไม่เคยเห็นแบบสัตว์แบบเนี้ยจามอย่างหมาแมวเราเคยเห็นว่าเขาจามได้แต่ก็จริงๆสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตแหละมันก็คงเกิดอาการจามแบบนี้ได้เหมือนกันแหละอยากจะจับน้องขยับขึ้นมาอย่างที่คุณชนะบอก
เออ เออ อืม อืม อา เออ
เอาขึ้นมาตากแดดไว้ข้างบนนิดนึงจะได้ไม่โดนน้ำจะได้ไม่จามเดี๋ยวจะป่วยเป็นหวัดเอานะ
นั่นน่ะสิ เออ